แนวทางตัวเลขของวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับ มาดูกันว่า แนวทางนั้นจะได้เลขอะไรกันบ้าง อาจารย์ กราบขอครูบาอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับท่านที่อยู่กลุ่ม VIP นะครับนะก็นะจะได้รับเลขตั้งแต่นะ เช้าของวันที่ 10 นะครับ ประมาณ หลังจากที่อาจารย์ไลฟ์สดจบลงแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะส่งให้ไปในกลุ่มนะครับ ซึ่งมีค่าเข้ากลุ่มอยู่ที่เดือนละนะครับ219 บาท เป็นการเปิดดวงชะตาและทำบุญ เสริมดวงให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เดือนละ219 บาทนะครับ ส่วนคนที่นะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม VIP นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าต้องรอนะต้องรอวันที่ อาจารย์จะอัพลงประมาณวันที่ 14 นะครับนะ 14 ตอนเช้าๆเลยนะครับนะแล้วก็ ไปลุ้นไปซื้อกันนะครับ ขอบคุณนะฮะอ่ะไปครับ เดี๋ยวนะฮะอาจารย์บอกเลยนะฮะนี่เปิดให้ดูก่อน อาจารย์มีลูกเต๋าอยู่ 3 ลูกนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าเป็นลูกเอกนะครับ ซึ่ง ลูกเอกมันจะมีเสียงอย่างนี้นะครับ เลขตัวนี้มันจะส่วนใหญ่มันจะเลขของลูกนี้มันส่วนใหญ่มันจะออกลูกบนนะครับ มันจะเลขบนเลขบนนะแล้วก็ ลูกนี้ก็เป็นลูกเต๋าดูดวงเป็นที่ไม่ใช่อักษรเบรลนะครับนะ แล้วก็ลูกนี้นะครับ ลูกสุดท้ายนะก็จะเป็นลูกรองนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะออกเลขล่างนะครับ โอเค นะครับ อาจารย์จะปิดแล้วนะ ดูนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครที่สนใจสมัครเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายเดือนละ219 บาทนะครับ เพื่อไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ เปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านนะครับ แต่ท่านใดที่ นะครับ รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับ ก็ สามารถยกเลิกแล้วก็ออกจากกลุ่มได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับนะ เอาละครับนะ เราจะมา ดูกันมาแล้วครับ เปิดแล้วนะครับ อาจารย์จะเปิดแล้วนะ อันนี้ถ่ายแบบไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ อาจารย์ทำอยู่คนเดียว โอเค เราจะเริ่มจากที่อาจารย์แตะเลขนี้ก่อนเลยนะครับนะฮะ เลขนี้อักษรเบรลบอกว่ามีเลข7เลข7เป็นเลขล่างนะฮะอาจารย์แตะเลขล่างมาก่อนนี่7นะครับ7เลขล่างมี7แล้วนะครับ เลขที่2เลขบนครับ เลขบนมี4นะครับ มีเลข4เลข4ของคนตาบอดนะครับโอเค แล้วก็เลขสุดท้ายนะครับ บนเหมือนกันนะครับเลขบนเหมือนกันก็คือเลข1ครับ ข้างบนมี4มี1นะครับข้างล่างมี7แล้วก็มี6นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือเลขที่อาจารย์จับได้ถามว่านะครับ6เนี้ย มันจะเปลี่ยนเป็น9ได้ไหมก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า คืนที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นคืนวันที่9นะครับโอเคนะครับแล้วมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันซะด้วยนะครับ ท่านใดที่จะซื้อนะครับก็อธิษฐานจิตนะชอบเลขตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับอาจารย์ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เข้ามาเกือบทุกงวดนะฮะนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับท่านที่ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับทุกๆเดือนเนาะวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ